สวัสดีครับ อยู่กับผมโสด Bon Ball นะครับ <laughs> Hello what's up guy และตอนนี้เราก็อยู่กับเกม Delta Force นะครับ ซึ่งแน่นอนแหละ ตอนนี้เป็น beta test นะครับ แต่บอกเลยว่าเป็นเซิร์ฟ test ที่ลื่นมาก ถึงจะมี bug นิดหน่อยก็ตาม แต่บอกเลยว่ามันมาก วันนี้ผมจะมาทำอะไร ผมจะมาหามุมยิงให้เพื่อนๆนะฮะ ว่าในเกมนี้ผมใช้มุมยิงไหนบ้างในการโจมตีศัตรูนะครับ ไปดู gameplay กันเลยไหมเผื่อเพื่อนๆจะได้ เฮ้ย มุมยิงนี้มันยิงได้เหรอวะ ซึ่งผมก็ไปหามุมยิงมาจนได้นะฮะอ่ะงั้นเราไปดูกัน ไป ไปกัน อย่างด่านนี้ถ้าเราเล่นเป็น section defense นะครับ ก็จะมีมุมหนึ่งนะฮะที่เป็นด่านสุดท้ายแล้วแหละ เป็นรอบสุดท้ายแล้วที่เราจะต้องกันให้ได้นะ และแน่นอนแหละเราก็ต้องหามุมเพื่อจัดการศัตรูนะฮะเพิ่งผมค้นพบมุมใต้ดาวเทียม กันได้ทั้งระเบิดที่ลงมานะครับ แล้วก็มุมมุมแคบมากศัตรูไม่ค่อยเห็นนะฮะ ซึ่งถ้าเราเล่นเป็นหมอเนี่ยโอ้โหมันเลยมุมเนี้ยยิงเพลินเลยนะครับ หรือไม่ก็ใช้ เอ อาร์ หรือไม่ก็ เอ็ม จี นะครับ ซึ่งอันนี้ปืนผมยังไม่ได้แต่งนะ ไปดูกันว่าผมจะมี damage หรือมี point เท่าไหร่ ช่วยกันได้เท่าไหร่ไปดูกัน ไอ้เฮ้ยเอ้ยมุมนี้มุมหาแดกกูเลยเนี่ย โหเป็นล้าน ไอ้เหี้ย เป็นล้านไอ้พี่ กูแคปได้กูยึดกูกันได้กูก็ถือว่าสุด โอ้ยสมองนี้นานที่หายเลย อุ้ยสองพันแต้มเลยวะ โหแล้วกูมันด้วยมุมนี้มุมหาแดกกูเลย มุมหาแดกเลยเนี่ย
Artillery ready for barrage.
โหแล้วเพื่อนเพื่อนบังทำไมอ่ะ
Incoming artillery. Destroy the enemy. Cruise missile launched. Prepare to advance.
กูไม่ช่วยมึงหรอกคนละสควอตนะครู
Our victory is within reach.
ปืนโคตรดีเลยพิก กันได้อยู่เนี่ยอุ้ยหน้าสั่นเลยกู กันได้ว่ะ
Incoming artillery. Destroy the enemy.
โคตรดีแต่ปืนอะ มุมทำมาหากินผมเลยเนี่ย มุมหมดแล้วมุมหมดแล้วเปลี่ยนมุมก่อน
Artillery ready for barrage.
มุมทำมาหากินมุมทำมาหากิน เออ ตกใจ <laughs> นึกว่าใครยิง มายังมายัง ผมมาหากินว่ะตรงเนี้ย
Soldiers, we've repelled enemy defenses and secured the perimeter.
เฮ้ย victory ว่ะ มุมทำมาหากินได้เงินว่ะ
Mission success.
ก็ถ้าใครมั่นใจว่าปืนนิ่งนะครับ ก็เชิญมุมนี้ได้เลยนะ เป็นมุมแรกที่ผมคิดว่าน่าจะดีนะสำหรับใครหลายคนเลย เพราะว่าสังเกตศัตรูจะมองไปทางซ้ายหมดนะฮะ ไม่ได้เล็งขวาเลย แล้วก็มุมขวาเป็นมุมอับมากนะครับ
สควอตใครได้วะ
ก็คือถ้าโผล่มาก็โผล่ได้แค่หัวอันตรายมากนะครับ อันนี้เป็นมุมแรกนะครับผมจะแชร์มุมต่อไปเป็นมุมอะไรไปดูกัน
ไม่ใช่สควอตผมแล้วไอ้นี่แม่งฆ่ากันไงแปดสิบวะเนี่ย
ต่อมาเป็นมุมสำหรับ Marksman นะครับ ถ้าใครเล่น Marksman ก็อย่างผมเนี่ยเล่นเป็น วี เอส เอส เนี่ยก็จะแบบใช้คูณแปดใช่ไหม ซึ่งแน่นอนแหละกระสุนของ วี เอส เอส มันจะย้อยจากระยะไกล ซึ่งคุณจะเห็นได้ชัด คุณก็ต้องกะ แต่มุมนี้นี่ผมบอกเลยว่าทำมาหากินได้ยาวๆเลยนะฮะ พาให้เพื่อนเนี่ยบุกได้แบบสบายเลย แล้วเรายิง spare spare ไปเรื่อยๆนะครับ ทำให้ศัตรูเนี่ยมึนงงว่ากระสุนมาจากไหน เออ ทำให้เพื่อนเราได้เปรียบในการยิงนะครับ และกลายเป็นว่าทีมเราก็ได้บุกเร็วขึ้นด้วย
โอ้โหวีเอสแม่งโคตรมัน
เป็นยังไงเราไปดูกัน
กูก็ไม่มีปืนซะด้วย ไอ้เฮียกระสุนหมด ammo ammo I want ammo ชิบหายแล้วกูไม่มีกระสุนแล้ว โอ้โหแล้วกูวิ่งหาระเบิดเลยหาเอ้ยเฮ้ย my friend ดูนะครับน้ำใจเกมนี้เดี๋ยวจะตกตัดไปลงเป็นไฮไลท์เลยเนี่ย หมอก็แบบเออนึกจะไม่มีใครมาช่วยกูเลย
ต่อไปเป็นอีก segment หนึ่งนะครับ เมื่อเราบุกยึดได้แล้วเนี่ย เราก็ถาโถมเข้าไปใช่ไหมแต่ผมก็ต้องหาจุดยิงใช่ไหมครับ ซึ่งจุดยิงผมเนี่ยจะอยู่ทางด้านขวาของ บี วัน นะครับ ซึ่งพื้นที่เนี่ยจะเป็นที่โล่งมากในการมองศัตรูนะฮะทำให้เกิดการยิงแบบเจาะจงก็ได้ยิงหัวก็ได้ถ้าไม่รีบนะฮะ หรือว่ายิงกอกเข้าไปเลยก็ได้ ซึ่งมุมนี้บอกเลยว่าเป็นมุมทำมาหากินของผมเลยนะฮะ กินแบบยับๆเลยสำหรับเกมเกมนี้นะฮะ ยิงแบบยิงเพลินมากเพลินยังไงเดี๋ยวไปดูนะฮะ ว่าผมเข้าไปอยู่จุดที่ ศัตรูเนี่ยก็ไม่คิดว่าผมจะอยู่ด้วย นะครับ เพราะว่าเขาบุกเข้าโถมเข้า A ไอ บี วัน หมดนะฮะ โถมเข้าโถมเข้ากลายว่าจริงๆแล้วศัตรูอยู่ทางขวา แต่ถ้าเขาเดินมาเขาจะเห็นเราทางซ้ายนะฮะ แต่เราอะอยู่ทางขวาของเขา ซึ่งเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกัน
สวย
Allied forces have taken Bravo one. We have just commenced our assault.
อย่านะมึงอย่าเข้ามานะ กูยิงตายจริงนะ สวย ว้าว มีคนวิ่งมาเก็บผมครับ
อย่างที่เห็นนะครับมีจุดอันตรายก็คือมีคนล่าเราแหละเมื่อเราโดนเรายิงอ่ะเขาก็ตามมาฆ่าเรานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
ไอ้ครูตายก็ไม่บอกเลย
เราก็โดนเก็บไปบ้างคราวหน้าเราจะระวังตัวขึ้นนะครับ แล้วผมอย่างชอบจังหวะนี้นะครับยิงหัวใครก็ได้ แค่คลิกเดียวแตกหมดนะครับ
Smoke screen support ready.
หมายถึงถ้าเราเล่น Marksman ที่มันไม่แม่นๆกว่านี้นะครับ <laughs> ไม่ใช่ วี เอส เอส อะ เก็บหัวรัวๆยิงหัวรัวๆเป็นไง นี่ อย่างมันอะ วี เอส เอส ตอนเนี้ย
ไอ้เหี้ยโดนหัวหมดเลย
ซึ่งแน่นอนอย่างที่ผมบอกว่าเล่นไปก็ต้องเช็คขวาไปนะครับอาจจะมีศัตรูมาก็ได้
Smoke deployment in progress. Proceed with caution.
เตรียมรับแรงกระแทกครับ ดีแล้วผมเซนไว
คุณวางกล่องหน่อย
หันไปเจอพอดี
ทีหลังวางกล่องเลยดิวางกล่องเลยดิ
หมายต่อไปเป็น ซี สอง นะครับ
ตีหนึ่งฉากแคปได้แล้ว
ซี สอง มันเป็นทางยาวใช่ไหมซึ่งเราเล่น Marksman อ่ะแน่นอนเลยเรายิงรัวได้ทีละทีละลูกทีละลูกเนี่ยรับรองว่ายังไงเราก็ทำ point แล้วก็ดันเพื่อนให้ได้ด้วยนะครับให้เพื่อนได้บุกนะก็คือยิงช่วยอย่างเงี้ยอ่า นี่คือจุดที่หนึ่งนะครับสำหรับทางยาวนะครับจะมีทั้งหมด สองจุดใหญ่ๆนะครับที่สามารถทำให้ ศัตรูเนี่ย
Artillery ready for barrage.
ในทางยาวเนี่ยยอมแพ้เราเลยก็คือได้ยึด ซี สอง ง่ายๆแน่ถ้าเพื่อนบุกทางนี้นะครับเพราะว่าเราค้ำเข้าไปเรื่อยๆแต่เขาจะเกิด ซี สอง เยอะเพราะฉะนั้นเนี่ยแต้มเราก็จะเยอะไปด้วยนะฮะก็ถือว่าเก็บเวลปืนไปทางหนึ่ง
ไอ้ห่ามกระสุนหมด ammo ammo ammo
และเข้าสู่จุดที่สองของ Marksman นะครับได้เวลาโหด หน้ารถครับหน้ารถแวน รถแวนคันนี้รักแก๊งเนี่ย ผมบอกเลยว่าสุดยอดนะครับ นี่
Thank you.
มี มี support เรามานะครับ วางกระสุนนะน้องคูณนะขอบคุณนะครับ แล้วผมก็จัดตรงเนี้ยมุมเนี้ยนะครับ มุมนี้ผมว่าผมได้เยอะนะ แล้วยังไม่พอนะครับ ฝั่งซ้ายรถแวนเนี่ย ผมเก็บกระจายเลยอะเพราะว่าเป็นมุมที่เขาวิ่งขึ้นมาพอดี ซึ่งตอนนี้ผมยืนค้ำคนเดียวนะ ไม่มีใครมาช่วยค้ำนะฮะ
ยิงค้ำไปแล้วอ่ะ
มาดูกันว่าผมจะจัดการเก็บศัตรูได้ไหม ผมต้องหมอบนะ เพื่อประสิทธิภาพในการยิง แต่ตอนแรกยังไม่เห็นมุมครับ พอเล่นไปสักพักหนึ่งได้หมอบปุ๊บ โอ้โห ผมเกิดเลย
ไอ้คูด
ผลงานเป็นเครื่องการันตีครับ มาดูกัน
ไอ้คูดเป็นไรอ่ะ โหตายหน้าสมรภูมิแล้วเกิดใหม่เลยน้อง ถ้าตายจุดเสี่ยงเกิดใหม่เลย เอาเมดคิดเฉยเลย มีกระสุนไหมน้องไอ้ชาย งานเข้าแล้วน้องชาย ใครว่าเมดเมดคิดว่าทิ้งไว้ให้เนี่ย โอ้เอาหม้อหม้อ ดีมากดีมากฉันไปต่อได้เลย
Smoke deployment in progress. Proceed with caution.
มุมนี้ฉันยิงมันมากเลย
Smokescreen support ready. Strategic beacon ready to deploy.
อ้าวเหี้ยหมดแล้วว่ะ
พี่บอลพี่บอลพี่บอล
ว่าว่า โอ้ย <laughs> เอ็งวางตรงไหนวางเลย วางไปเลยน้องชาย เดี๋ยวพี่ค้ำให้ เราถึงตัวเราแล้วเรียบร้อย ไม่ทันแล้วเพื่อนเอ้ย เราค้ำไว้สับดิบดีเลย เราเจอจุดค้ำแล้วด้วยนะ เอาใครกลับมาอีกวะเนี่ย เกือบหลับแต่กลับมาได้ เราสโมกกันเต็มเลย อืม มา ต้องอย่างนี้วะ
Cruise missiles inbound. Targets will be neutralized.
กระสุนมันต้องอย่างนี้ ยิงอย่างบ้าคลั่ง
ก็อย่างที่เห็นครับ gameplay ที่ผมทำให้ดูคือ checkpoint เสร็จก็ต้องดันต่อใช่ไหมจุดต่อไปมันก็ไม่ค่อยราบรื่นเท่าไหร่ฮะเดี๋ยวผมหาจุดเจอแล้วผมจะมาแจ้งแจ้งเพื่อนๆอีกทีหนึ่งซึ่งผมบอกเลยว่า gameplay มันมากในการยึดจุดนะฮะ โอ้โหโคตรมันใครเล่น วี เอส เอส นะครับผมบอกเลยนี่เป็นวิธีการที่คุณจะยิงได้มันมากๆจริงๆนะครับถ้าใครชอบคลิปนี้ผมฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์ด้วยนะฮะผมจะลงเนื้อหาเกี่ยวกับเกม เอฟ พี เอส เยอะขึ้นนะครับทั้ง Delta Force แล้วก็ Mecha Break นะครับที่เป็นกันดั้มแล้วก็ arenabreakout นะครับที่จะเปิดตัวเร็วๆนี้นะครับแล้วก็อีกหลายๆเกมนะครับ ส่วนที่ทราบนะครับ main หลักของเราเป็นเกม Modern Warship นะครับก็จะลงในในโหมดของ พี ซี ให้เพื่อนๆได้ลงได้ดูเหมือนเดิมนะครับส่วนเกมนี้ถ้ามีโหมดมือถือมาเมื่อไหร่จะทดสอบให้เพื่อนๆเห็นอีกทีนึงนะครับนะสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปเพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่โชคดีครับเพื่อนๆเจอปืนครับสวัสดีครับ